ไปแล้วครับ
เราตัวเล็ก
ไปยังไปยัง มาเจองูเห่าครับอยู่ทางรถไฟอุโมงค์
อ่างูเห่า
งูเห่าตัวใหญ่มากเลยครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ นี่
แย่งงูเห่าดู
เชิญชมเชิญชม
นี่ครับ
มันจะสอดได้น้อยน่ะ
โอ้โหมันลงมาไงตาเนี่ย
มันลงมามันขึ้นไม่ได้ไง
นายจะตกลงมาเลยครับ
อืม ดูน่าจะตัวบงตัวเนื้อเนาะ
อืม
ต้องไล่โอ้ต้องไล่นี่ครับ
ต้องไล่ดิมันต้องเดี๋ยวได้หน่อย
งูงูเห่างูเห่า
ได้หน่อยโมไซค์ไหนโชคดีมากกันลำเลยดิ
นี่ครับ ตัวใหญ่ครับกำลังแผ่ไม่เบื่อ
งูงูงู หัวดอก
พ่อทั้งงูพ่อทั้งเต่า วันนี้ผมเจอเต่า
หัวงูหัวเต่า
เออโชคแล้วโชคแล้ววันนี้โชคแล้ว อู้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  จะอะไรมาทางผมเด้อจะอะไรมาทางผมเด้อ
บ่ไปมันบ่ไปแล้วมันร้อนมัน
ไปไม่เร็วหรอก
เนาะ
ไปไม่เร็วหรอก
โอ้โศกโศกโศก
โชคโชคนี่
โจงูใหญ่ แผ่แม่เบี้ย
ถ่ายลงเฟซ
ฝากติดตามครับทางช่อง YouTube นะครับทีมงานบ้านสวน
เออ
โอ้ทีมงานบ้านสวน
มาสวนนั่นน่ะไม่เหลี่ยมมุงเลยนะ
ครับ
นี่ถ่ายเลยนะครับงูเห่า
ช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับทีมงานบ้านสวนครับ
งูเห่าอุโมงค์อำเภอคงครับผม
ไปใกล้ไปใกล้
งูงูอำเภอโค้งเป็นแบบนี้เลยนี่
นี่นี่แผลไม่เบี้ยครับ
ไปใกล้
ไปใกล้ไปเหอะ
เออไม่ประกล้าแล้ว
มา
ประกล้าดิ
โอกาสเลย
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวต่อยหัวลง
เออแล้วต่อยหัวลงเลย
ครับดูดู อู้แกไปไม่ไหวเลยนะเนาะตกจุกบ้างเหรอ
โอ้ยมันร้อนมัน มันร้อน
อืม
ต้องหัวลงด้วย
แกไม่
งูเห่าตกอุโมงค์ครับงูเห่า
รอตกอุโมงค์รถไฟครับนี่เบอร์คง
งูเห่าตกอุโมงค์ ขึ้นมาไหวนะพี่น้องเนี่ยมันดูนะ
อืม
งูเห่าตกอุโมงค์
งอตกอุโมงค์ <laughs> ขี่รถมาพอดีครับมาเจอพี่กับเขากับลุง ก็เลย ขออนุญาตอัดคลิปหน่อยครับ
นี่กระทะใหญ่พี่น้อง
อืม
กระทะใหญ่เลยแหละนี่
เอาไหม
ว้าย
งูงูเจ้าที่เหรอผมว่านี่
กล้าดิ
เราว่าไปใส่ไหม พูดฟู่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 อยู่ นี่ลำเด็กน้อยแล้วนี่ กลัวรถใหญ่แล้วจะเหยียบอ่อนนะ
ไม้ไม่เหยียบเลยครับ
รถใหญ่มานี่ อู้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องมึงพูดอ่ะ
ว้ายปอกแงนรถแล้ว
ใหญ่ครับพูดอ่ะอู้
มันที่ลำนิดหน่อยน่ะ
ใหญ่อ้วนมาก
ตะกบบอกเขามาจับไปได้ตะกบ
ว่าจุกเนี่ย ฮะ
บอกเขามาจับไปได้น่ะ
บอกใครเหรอ
ครับคลิปนี้ไปทำนี้กันครับคลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
บอกสามหนึ่งนี่
บอกคุณสามหนึ่งหนึ่ง โทรไปหนึ่ง
หนึ่งหกหกนะ
เอาไปเรียกกู้ภัยดิไปเรียกกู้ภัยมาจับเดี๋ยวมันอันตรายดิ
มันที่ลำนิดหน่อยน่ะ
เออ เรียกกู้ภัยมาจับไป
ลำนิดหน่อยน่ะมันที่ลำนิดหน่อยน่ะ
โอ้โหไอ้ทางรถ
ไปครับ ไปแล้วครับโอ้ย โซกโซกสองชั้น
ต้องบินเรียบร้อยเลย
ลอดอุโมงค์มามาเจองูเห่า ไป ไปต่อไปต่อ อ๋อ ครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวีดัสสวัสดีครับ